เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก ด้วยการเล่น Florentino ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ปีใหม่ที่ผ่านมา ตื่นกันหรือยังครับ <laughs> คือผมพูดตรงๆนะครับ ปีนี้เอาผมไม่ลง พูดไปได้หาว่าโม้ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจะเข้ามาดูผมยังไม่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ฝากกดให้ด้วยนะครับ เราจะเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปพร้อมกัน ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับผมไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จน ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวย และเกมนี้ผมจะมาเล่นเซต damage โชว์ นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูผม
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ปาดอกเข้าหัว solo queue ไม่ปล่อยกูวะ นี่ผมไม่ได้จับฟอเรนมาค่อนข้างนานนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก่อนก่อนปีใหม่อ่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อืม ผมแทบไม่ได้จับฟอเรนเลย ถือว่าเป็นตัวลูกรักนะครับ เกมนี้ที่ผมเล่นเป็นเซต damage โชว์
ฝากดูบัฟแดงให้ที
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
โอ้โห เมื่อกี้ถ้ามันเกี่ยวโดนนะ
สอง
แต่ว่าฟอร์เรนแผ่นนี้ผมก็ damage มันหายไปเยอะนะครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จริงๆผม ไม่ได้อยากให้มันยุ่งกับฟอร์เรนแล้วนะ แล้วรู้สึกว่าฟอร์เรนมันไม่ค่อย smooth เหมือนเดิมว่ะ มีใครคิดแบบผมบ้างว่าไอ้จังหวะการลำจังหวะกด skill เนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth นะ และยิ่งผมเล่นเป็น skin ไอ้พวก ไอ้ skin ที่มันมีเอฟเฟกต์เยอะๆอ่ะ ยิ่งเห็นชัดเลย ไม่รู้เพราะว่ากูเมาหรือเปล่า ปีใหม่เนี่ย อืม แต่พี่ไม่ได้แบบ พี่ไม่ได้ดื่มขนาดนั้นนะครับ เอาพี่ไม่ลงอยู่แล้ว นี่ผมไม่ได้เมานะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สายตาผมมันก็ยังดูดีอยู่ ไม่มีเวียนหงเวียนหัวนะครับ ตอนนี้คือปลาดอกเข้าหัวร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอยู่แล้ว
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
อืมแค่นี้ผมไม่ลงหรอกครับ เอาผมไม่ลงแต่ว่ากูไม่ได้ลงคลิปสามวันอืมคิดเอา พอดีผมเพิ่งฟื้นเหงื่อ รู้สึกเจ็บคอว่ะ พอดีรอบมันบาดคอ
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
เฮ้ย อืมสวยเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะรัดแต่กูรัดไม่ทัน โอ้กูไม่มี skill หนึ่ง ตัวใครตัวมันเว้ย ช่วยกันหน่อยเว้ยเพื่อน มันจะตามผมสุด
ช่วยดู
จะเล่นสาย damage เราก็ต้องระวังนิดหน่อยครับ
ท่านหญิง
แอบทำไมตรงนี้เกือบโดนเกือบโดน
ขอให้โชคเข้า
คือถ้าเป็นคนธรรมดานี่จะปา skill หนึ่งเช็คพุ่มใช่ไหมครับแต่ว่าผมมันระดับ professional นะครับผมก็เลย ulti ยัดพุ่มแม่งเลย ไม่น่าจะหาว่าผมโปรอะเร็วมาไอ้เหี้ยแม่งรู้ว่ากูอยู่นี่ได้ไงวะอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ยเพื่อนใจเย็นเว้ย ป้อมล่างมันแตกอะดิไอ้เหี้ยแม่งไฟไม่ดูป้อมเลยวะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
มันเล่นกันดูป้อมหน่อยดิเพื่อน คิวเยอะแต่ป้อมหายหมดก็ไม่เอานะเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ของมาละ อืมไอ้เจนี่ห้าว โอ้ เออไอ้เหี้ยไม่มีแต่ตัวพิวๆนี่เขาหยิบเอเลนดอร์มาแก้ทางผมโดยเฉพาะเลยนะครับจะสู้ยากหน่อยนะเวลาเจอเอเลนดอร์
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ฮายาพวกนี้ตัวละลายแท้งหมดอะแต่ผมไม่ได้กลัวนะหนึ่งหนึ่งไฮยาเตะนะครับ เพราะว่าฟอร์เรนยังไงตัวมันชนะ carry อยู่แหละ ถ้าเป็นต้นเกมนะถ้าไม่ skill หนึ่งว่าวไม่ ulti ว่าว
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอ้
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
แต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วมันแบบมันไม่เหมือนเดิมว่ะหรือว่ากูเมาวะ จริงๆนี่ผมไม่ได้มานะครับผมฟื้นแล้วนะครับเนี่ยผมก็พูดพูดชุย ผมก็พูดจารู้เรื่องนะครับอืมไม่ไม่ไม่มีเมียมามามาเมาครับผม
ขอให้โชคเข้าข้าง
<laughs> คนบอกว่า ไม่ไม่เมาหรอกอืมแต่แค่ไม่ฟื้นไอสัตว์ ที่บ้านกูไม่ลงคลิปสามวันนึกว่านึกว่าตุยไปละยังไม่ตุยครับยังอยู่ครับผม เองก็แซวพี่แรงเกินกูยังอยู่ ผมไม่ตุยง่ายๆหรอกครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ปีนี้อาจจะหนักไปหน่อย เปิดปาดอกเข้าหัว รอมันสไลด์ อืมเรียบร้อย มั่วตาย ถ้าเจอไอ้พวกผิวๆแบบนี้นะ รอมันจ่าย skill ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยตาม ต้องอ่าน skill ให้เป็น อ่ะฟอสเคผมมาแล้วตอนนี้ ถ้า ถ้าได้ดาบแดงมาเนี่ย จริงๆจะขึ้นเคียวก่อนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นเคียวอะ damage มันจะไม่ ไม่ไม่เหมือนดาบแดงไง
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ดาบแดงมันจะเล่นแล้วมันจะมันกว่า นะครับเข้าปุ๊บลำสองดอกไอ้พวกตัวบางๆเนี่ย carry ตายเลย แต่ว่าถ้าจะวัดกับเอเลนดอร์เนี่ย ถ้าเราเล่นเป็นสาย damage เนี่ยต้องระวัง ถ้ายังไม่มีเคียวนะครับ ต้องชัวร์ โอ้ยเอ็นโซเปิดแล้ววะ หายาก่อนแล้วกัน
เป็นเรื่องวุ่น
เรียบร้อย แต่กูไม่ได้คิว โอ้ เสียจังหวะกูหมดเลย โอ้ แล้วกูเดินมาทำไมตรงนี้เนี่ย อ๋อ อ้าว โอ้โห เกือบแตก ดาบฟ้าช่วยชีวิตนะครับผม กูไม่สนใจละไอ้เหี้ยกลัวป้อมดีกว่า score kill เหมือนจะดีนะ แต่ว่าป้อมเราไม่ได้เลยครับ อย่าหา kill เยอะ ไอ้เหี้ยเอนโซนี่ เอนโซมันก็มันก็เล่นดีนะเว้ย แต่มันจะพาเพื่อนเล่นทุก fight ไม่ได้วะไอ้เหี้ย กูไปตีป้อมดีกว่า
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
เกมชนะที่ป้อมครับ อย่าลืม โอ้ยเชี่ย flicker ปาด เอา
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โอ้ โอ้สงสัยกูเมาค้างว่ะ กูไปแล้ว เริ่มมึน เฮ้ยถือว่าการเงินผมก็ไม่ได้แย่นะครับ
วายเสียจริง
เป็นรองแค่ฉลามนิดเดียวนะครับผม ฟาร์มต่อครับเนี่ยผมฟาร์มรอดาบแดงเนี่ย เราเล่นได้สบายละ ดูดิ นี่ยังไม่มีดาบแดงนะครับ เจ็ดพันโอ้ตั้งผมแบบเท่าๆฝั่งตรงข้ามเลยนะ แล้วก็คิวไม่ได้ห่างเยอะนะครับตอนนี้ แต่ว่าเพื่อนเราโดนไปแล้ว ใช่มันจะให้ฝั่งตรงข้ามคิวเยอะไม่ได้นะเว้ย ตอนนี้เกมเหมือนมันไม่ได้ห่างมากนะครับ
เก้าทิศยกจ้วง
ดู ดูดิ มีดาบแดงไอ้เหี้ยจิ้มโคตรแรง มีดาบแดงแล้วทรงพลัง ดูนะผมทำให้ดู ลินดอร์ มาเถาะมาเถาะ สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม ใจต้องนิ่ง ใจเย็นครับ ดาบฟ้าลำสวน อืมมาดิคาบ โอ้ยช่วยช่วยกูช่วยกูช่วยกู โอ้โห เป็นไงครับ บอกแล้ว ดาบแดงโคตรสุด ต้องได้สักบาแหลกว่ะ เอาสักแหลกที่เพื่อน
บางครั้งการใช้เวลากับ
อยากเกิดก็เปิดมาเพื่อน อยากเกิดก็เปิดมาไอ้เหี้ยมันถึกจังวะมาหลอดเนี่ย ตัวไม่โคตรโกงทั้งถึกทั้งแรงไม่เหมือนฟอร์เรน บางก็บางเบาก็เบาไอ้เหี้ยความสมดุลอยู่ตรงไหนวะเกม ตัวแก้โคตรง่ายเดี๋ยวนี้ โอ้หลับน้อยคอยรัก ยืนหลักแบบเนียนๆเฮ้ยถอยเพื่อนถอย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  ถอยเอาแล้วมันไม่ถอยแล้วเพื่อน เดี๋ยวกูแก้แค้นให้เดี๋ยวกูแก้แค้นให้
เลอะรองเท้าข้า
เฮ้ยเรามา เมื่อกี้ถ้าผมมี flicker ผมตามไปละ ผมนึกว่าฟอร์เรนจะเอา เออก็กูจะเอาแหละเมื่อกี้ ถึงอ๋อเฮียมันจะล่อให้ผม มันไกลไปไม่เลือดมึงเหลือแค่นิดเดียวมึงน่าจะกลับไปเลยเมื่อกี้ผมอุตส่าห์แบบเออจะยืนดักแล้วให้มันเดินมาตรงพุ่มไง แล้วกลายเป็นมันไปยืนไกลเกินอะเมื่อกี้ ถ้ามี flicker ผม flick ยัดมันไปละมาตอนนี้ผมได้เคียวละอุ้ยถือว่าของโคตรไวนะครับ สิบสองจะสิบสามนาทีนะดูของผมดิ น่าจะน่าจะ full แล้วตอนเนี้ย อ๋อและไอ้เคียโลมึงไม่ไปโซนให้เพื่อนนะเอา กูงง โลมันมาเพื่อ โอ้ สวยแล้วว่ะ กูไปละตัวใครตัวมันเด้อ โอ้โหคีมีโนโตะช็อตนี้ คีมีโนโตะนีโกหนีมา โอ้ขอบคุณมากเพื่อนที่หลังไม่ต้องกูมีเคียว โอ้แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ได้เพื่อนร่วมทีมดีๆแบบนี้นะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ปกตินี่มันจะไม่ค่อยบังให้นะ ถ้าเจอไอ้พวกที่มัน ไม่เป็นงานอ่ะแสดงว่าคนนี้เป็นงานจัด มีการมาบงมาบังด้วย อย่างนี้เดี๋ยววะเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
กีตัวเองไม่มีใครช่วยโอ้กูช่วยมึงอยู่เพื่อน กูแก้แค้นให้มึงตลอดอ่ะไม่เห็นหรือไงวะ รอดักคมๆ เดินมาหาพ่อเธอหรือเรียบร้อยโอ้โหดูพลังดาบแดงเนี่ยครับไอ้พวกตัวบางๆนี่ไม่รอดผมอะ รอรัดคมๆเวอร์เวอร์เวอร์ ฟอร์เรนแผ่นนี้ไม่ต้องมีดาบแดงว่ะไม่มีดาบแดงแบบเล่นแล้วมันแบบรู้สึกลำใครไม่เข้านะครับ โอ้ยเอาสุดเอาสุดโหน่าจะจบได้เลยครับ เออมึงไม่รอคีปก่อนนะโอ้ยลมกูไอ้เหี้ย อืม ก็ไปตายฟรีคีปจะเดินถึงป้อมอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงก็รอให้มันถึงก็ มึงจะรีบไปไหนวะกูถามจริง โลมกูเริ่มปัญญาอ่อนแล้ว ป้อมป้อมก่อนป้อมก่อน กลับมาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้อง เออ โอ้โหเกาะเกิดผมมาช้าไปหน่อยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย โอ้ยังดีที่ได้สามทางครับผม ไม่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่รีบเข้าไปนะโลมอ่ะป่านนี้มันจบได้แล้ว โคตรมั่วโคตรซั่ว โอ้สวยแล้วว่ะเหี้ยเสีย Dark Slayer ด้วย ถอยเว้ยถอยเว้ย Dark ตัวแรกมันยังคือผมมองว่าทีมเรารับได้เพราะว่าฝั่งเราอ่ะมันได้สามทางแล้วไง นี่ก็ไหวชิว ตอนนี้ผมสับอะไรได้บ้างวะตอนนี้เรามีเคียวมีเกิดนะครับ มีดาบฟ้าถ้าผมจะขึ้นแข่งหมูก็ต้อง ขายดาบฟ้า แต่ว่าเคียวจะไม่ขายนะ เนี่ยรอมัน cooldown หนึ่งจุดห้าวิเนี่ย พิมพ์บอกเพื่อนก่อนเดี๋ยวแม่งมั่ว
ถอย
สับอะไรได้วะ
ถอย
สับแข็งสับล็อกชิว สับหมัดส้มตามแผน
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ฮะ ตามแผนจริงไอ้เหี้ยมันไปตุย ซวยดิครับอย่างนี้ตัวยืนกู มันไหวปะวะ
ก้าว
ไอ้เหี้ยมันคิดว่ามันมี damage แบบฟาดไปล้วง carry ตายเลยหรือไงวะ โอ้ เคลียร์ creep พอนะเว้ย เคลียร์ creep เคลียร์ creep พอ พอพอแค่ขู่แค่ขู่โอ้ กูแค่ขู่ไอ้เหี้ยเพื่อนมันเอาจริง โอ้ โอ้สวยแล้ววะ creep เข้า โอ้ creep เข้านะเว้ย โอ้แล้วมันเป็น Vanguard ด้วยไง carry กูตุยโอ้ กูจะกันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย damage damage ผมเนี่ยจะตี creep ไม่เข้าอ่ะดูดิโอ้ โอ้เกมแรกของปีกูจะแพ้เลยเหรอวะ ยังไหวครับยังไหวครับยังเหลือฟอร์เรนอยู่ มึงเคลียร์ creep ก่อนเพื่อนมึงเคลียร์ creep ก่อนไอ้สัตว์ โอ้ลมกู ไอ้เหี้ยนี่ห้าวจัด โอ้ซวยแล้วครับ creep เข้า ตามแผน ตามสูตร solo rank เกมมาโคตรดีนี่กูแพ้ยันปีเก่าถึงปีใหม่เลยเหรอวะ โอ้ยังดีที่ไม่เสียดาวครับผม มันแบบมันอยู่ดีๆมันเข้าไปมั่วซั่วเกินเว้ยไอ้เหี้ยมันจะมั่วอะไรขนาดนั้นวะ ไม่มันก็เล่นดีนะแต่มันชอบแบบเดินเข้าไปคนเดียวอะแล้ว คือมันก็ต้องดูเพื่อนด้วยเปล่าวะว่าเพื่อนตามหรือไม่ตามอะ แล้วยิ่งเป็นไฮยาเตะด้วยเนี่ยมันตีมันตีเอนโซ ไม่ถึงไม่ถึงห้าวิอะเอนโซไม่น่าจะตายแล้วนะครับ กูถอ สาย damage ก็ผมว่าสาย damage สายเนี้ยเล่นได้เลย มีฟอร์สเคปมีดาบฟ้ามีดาบแดงเนี่ยถือว่าเก่งแล้วนะครับเห็นช็อตที่ผมรับสองตัวป่ะเอเลนดอร์ไฮยาเตะจีฟอร์เรนมันเป็นตัวที่ค่อนข้างแพ้ทางเอเลนดอร์อยู่แล้วถ้าเรา skill ไม่โดนนะครับแต่เป็นจังหวะที่ผมแนะนำว่าให้ stun มันก่อนแล้วค่อย ulti ใส่ นะครับแล้วก็เดาทางไอไอ ไอผีเสื้อมันอะว่ามันจะกลับหรือไม่กลับนะครับ มันก็อยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับและ สถานการณ์นะครับผม ไม่เมาจริง โอเคก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเล่นเกมให้สนุก นะครับแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผมฝากกดติดตามผมด้วยนะครับคลิปนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน